เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนะครับของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่เดินทางไปยังศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกครับพร้อมกับนายสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเดินทางไปพร้อมกับทนายความ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ได้ยื่นฟ้องนายตระกูลวินิจนัยภาคอัยการสูงสุดนายชุติชัยสาขากรอธิบดีอัยการสำนักงานคดีพิเศษนายสุรศักดิ์ตรีรัตน์ตระกูลอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวน และนายกิตตินันท์ทัศน์ประมุขรองอธิบดีอัยการสำนักงานการสอบสวนรวมสี่คนในความผิดฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบและความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรม นางสาวยิ่งลักษณ์ระบุว่าอัยการสูงสุดมีความเห็นชี้ข้อไม่สมบูรณ์ในคดีโครงการรับจำนำข้าวที่ยื่นฟ้องตัวเอง ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่กลับไม่ไต่สวนให้เสร็จสิ้นตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและมีความเห็นสั่งฟ้องเพียงหนึ่งชั่วโมงก่อนที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช จะพิจารณาถอดถอนตัวเอง ซึ่งอัยการสูงสุดยังพิจารณาเพิ่มข้อกล่าวหาว่าตัวเองสมยอมให้เกิดการทุจริตและแสวงหาประโยชน์มิชอบเพิ่มจากที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ได้แจ้งข้อกล่าวหาไว้ก่อนหน้านี้ด้วย และในชั้นพิจารณาของศาล อัยการสูงสุดยังนำเอกสารที่ไม่มีการไต่สวนในชั้นปปช.และคณะทำงานร่วมเพิ่มเข้ามากว่า หกหมื่น แผ่นถือว่าเป็นเอกสารนอกสำนวนที่นำเข้ามาในสำนวนโดยมิชอบครับ จึงเห็นว่าการกระทำของอัยการสูงสุดเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบจึงเดินทางมายื่นฟ้องต่อศาลเพื่อใช้สิทธิตามกฎหมายและหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรม ซึ่งวันนี้ครับหลังจากที่ศาลได้นัดฟังคำสั่งว่าจะรับคดีนี้ไว้พิจารณาเพื่อไต่สวนมูลไต่สวนมูลฟ้องหรือไม่นะครับก็จะเป็นอีกเจ็ดวันข้างหน้าหรือในวันอังคารที่หกตุลาคมนี้ครับ